สวัสดีครับพบกับพี่ชายแฮกนะครับในรายการ MayaIdol นะครับและวันนี้อย่างที่เราบอกนะครับพี่ชายแฮกนั่งอยู่ท่ามกลางสาวสวย ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ เธอเป็น Miss Angie Beauty Queen นะครับล่าสุดนี้เอง มาทำความรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีทางรายการด้วยนะ
ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โห
ะ
น่ารักจริง ๆ คุณผู้ชม เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาทำความรู้จักกันทีละคนนะครับ เธอเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างนะครับ เชิญคนแรกเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟุกนะคะ ณัฐณชาเหลืองช่วยค่ะ Miss Angie Beauty Queen Thailand 2025 ค่ะ
คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะปามภัทรธิดาด้วงนครนะคะ รองอันดับ 2 Miss Angie Beauty Queen Thailand 2025 ค่ะ
อื้อหือ
สวัสดีค่ะ เบลล่า จิรยาดาวรพัฒน์กิติยกุลนะคะ รองอันดับ 2 Miss Angie Beauty Queen Thailand 2025 ค่ะ
โอ้โหสวยทั้ง 3 คนเลย คนนี้คือน้องฟุก
ใช่ค่ะ
น้องปั๊ม แล้วก็น้องเบลนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าขอถามน้องฟุกก่อน ตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนบ้าง หรือกำลังศึกษาอยู่
ก็ ค่ะปัจจุบันฟุกก็ทำงานแล้วค่ะพี่ชายก็ตอนนี้นะคะทำงานเป็นเลขาศัลยแพทย์คลินิกเสริมความงามค่ะ
อืม โอ้โห ที่ไหนบอกได้ปะพูดไปเลย เดี๋ยวเผื่อใครอยากจะไปเจอน้องฟุกที่นี่บ้าง
ค่ะตอนนี้ก็เป็นศัลยแพทย์อยู่ที่เป็นเลขาศัลยแพทย์อยู่ที่คลินิก DMO คลินิกค่ะ
อืมนะครับ แล้วคนต่อไปล่ะครับ
ก็ปามก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
อ๋อคณะอะไรลูก
คณะการเป็นวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ
โอ้โห นะครับ สวยมาก น้องเบลล่ะครับ
ค่ะ ตอนนี้เบลก็จบการศึกษาแล้วนะคะ จากวิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาสื่อสารการแสดงค่ะ ปัจจุบันก็เป็นฟรีแลนซ์รับทำคอนเทนต์ค่ะ
อื้อหือแต่ละคนเนี่ยมีดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เวทีของเขาเนี่ยคุณภาพจริง ๆ เลย มีเวทีเยอะแยะทั้งหลายเวที และยิ่งโดยเฉพาะอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า Beauty Queen เนี่ยก็คืออย่างน้อยหลายคนก็จะทราบนะครับว่าน้องๆเหล่านี้คือสาวประเภท2เนาะพี่ขออนุญาตสวยมากสวยเขาเรียกว่าสวยจริง
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆ แต่คิดยังไงถึงมาประกวดเวทีนี้ครับ เอาน้องฟุกก่อนเลย
สำหรับตัวผู้เองนะคะก็ถือว่าเวทีเนี้ยเป็นเวทีต้นแบบแล้วก็เป็นไอดอลให้กับกลุ่ม Transgender นะคะในทุกวัยเลย
อืม
เพราะว่าเวทีของ Miss Angie Beauty Queen เนี่ยมีมาทั้งหมด 6 ปีแล้วค่ะพี่ชาแล้วก็ฟุกก็เคยเข้าร่วมประกวดในปีที่
อืม
2 ของการจัดประกวดของแม่แอนจี้เช่นเดียวกันนะ
อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นนะคะก็เราก็ยังอยู่ในวัยที่กำลังศึกษาอยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราจบการศึกษาความฝันของเราก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องขับเคลื่อนในการที่เราจะแบบประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งของความฝันของเรานะคะ
อืม เออ เออ
ฟุกก็ใช้ความฝันตัวเองนะคะก้าวเดินเข้ามาเวที Miss Angie Beauty Queen ในปีที่ 6 นะคะแล้วก็เลือก
อืม
โชว์ในความเป็นของตัวเองมากที่สุดตรงกับคอนเซปต์ของเวทีในปีนี้ด้วยค่ะพี่ชายตรงที่คำว่า proud of yourself คือความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็สิ่งนี้แหละค่ะทำให้ฟุกได้รับชัยชนะ
อืม
และก็ได้รับเป็น Miss Angie Beauty Queen Thailand 2025 ค่ะ
โอ้โหสมมงมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนน้องปั๊มล่ะครับคิดยังไงถึงมาประกวดเวทีนี้
ก็ของปั๊มเป็นการกลับมาเป็นปีที่2ค่ะ
อ่า อ๋อ
ก็คือรู้สึกว่ารักเวทีนี้มากจากที่แบบได้สัมผัสในปีที่แล้วเนาะปั๊มก็อยากจะกลับมาแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวกับแม่แองจี้แล้วก็เวที
อืม ครับ อืม
Miss Angie Beauty Queen ด้วยค่ะ
อืมนะพี่เป็นพี่แองจี้ได้ยินแบบนี้ดีใจตายเลย
<laughs>
นะคนเรามีความพยายามไม่พอฉันจะมาเวทีนี้แหละจะตำแหน่งอะไรฉันไม่สนฉันอยากเข้าทีมอ่ะแล้วน้องเบลล่ะครับ
ค่ะก็เบลเลือกที่จะกลับมาเป็นปีที่2ของเบลนะคะเพราะว่าครั้งแรกอะค่ะเบลเข้ามาเบลก็เป็นเวทีแรกที่เบลเข้ารอบ
อื ม อืม
เพราะว่าเบลประกวดหลายเวทีเบลไม่เคยเข้ารอบเลยแต่ในการประกวดทุกหลายๆเวทีนั้นก็มีแม่แองจี้คอยที่เป็นสื่อในการถ่ายรูปให้เบล
อืม อืม
แล้วเราก็เห็นพัฒนาการของเราในแต่ละรูปแต่ละสื่อว่าเราควรพัฒนาในสิ่งไหน
อืม
ใช่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบว่าเวทีแห่งโอกาสเป็นขนาดสื่อเขายังให้แบบว่าแสงกับนางงามทุกๆคนอย่างหนูไม่เป็นนางงามที่ไม่มีแสงหนูก็ได้รับแสงจากสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยว่าถ้ามาเวทีแม่แองจี้หนูอาจจะได้รับอะไรที่มากกว่านี้ทางด้านประสบการณ์การทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็เลยเลือกที่จะมาประกวด
อืม อืม อื ม
ส่วนแบบว่าปีนี้ค่ะกลับมาแก้มืออีกครั้งจากข้อผิดพลาดต่างๆก็ได้เข้ามาใน top 5 เลยค่ะ
อืมนะสุดยอดมากๆพัฒนาตัวเองไม่ยอมแพ้เอาอย่างนี้แล้วโดยเฉพาะพี่ชายเนี่ยเป็นกรรมาธิการสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
นะทีนี้ในเรื่องของสาวประเภท2หรือ LGBTQ เนี่ยอันนี้พี่ถามหนูนิดนึงว่าในเรื่องของสมรสเท่าเทียมอย่างที่พูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้แล้วหนูมองกับ เรื่องราวเหล่านี้ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเออ
ถ้าถามความคิดหนูนะคะก็ถ้าหากเรื่องสมรสเท่าเทียมมันเป็นสิ่งที่เท่ากันก็อยากให้มีค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
กลุ่ม transgender นะคะแล้วก็บางคู่เนี่ยเขาก็ต้องการกรรมสิทธิ์ในณจุดๆนี้เพราะว่ามันก็มีกรรมสิทธิ์หลายอย่างที่สามารถเซ็นให้กันได้เช่นในการผ่าตัดต่างๆอย่างนี้ค่ะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับประเทศไทยของเราค่ะ
อืม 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 ครับผมแล้วน้องปั๊มล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็ปามรู้สึกนะคะที่เราได้สมรสเท่าเทียมอะค่ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สำหรับพวกเราที่เป็นแบบกลุ่ม LGBT อะค่ะ
อืม
มันรวมทุกคนโดยที่แบบ
อืม
เราไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้ระบุเพศในการที่แบบเราจะสร้างครอบครัวหรือแม้กระทั่งการที่เราแบบจะเซ็นเรื่องใดๆ
อืม
ก็ตามอะค่ะปามรู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันโอเคมัน ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันเพราะทุกคนเป็นคนเหมือนกันนะคะ
ครับโอ้โห 10 10 10เนาะพี่ชายชอบพูดคำนี้จังเลยเวลาสัมภาษณ์นางงามน้องเบลอ่ะเออ
ค่ะสำหรับหนูหนูก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาว LGBTQ แล้วค่ะที่ยืนหยัดต่อสู้กันมาได้เนาะเพราะว่าการที่เราได้สมรสเท่าเทียมมันไม่ได้แค่เป็นสิ่งที่
อ่า
หยุดเพียงแค่นี้แต่มันเป็นสิ่งที่เราต่อยอดไปตรงที่ว่า
อืม
หากคู่รักเรา ประสบอุบัติเหตุต่างๆเราก็สามารถจะเซ็นให้ได้กรรมสิทธิ์ต่างๆในครอบครัวอะไรต่างๆอะค่ะเพราะว่าบางเคสเรามีเคสที่เป็น
อืม อืม
LGBTQ ที่แบบว่าประสบอุบัติเหตุแต่ไม่สามารถที่จะเซ็นแทนกันได้
อืม ครับ อ่า
มันก็ทำให้อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้รับการรักษาไปด้วยในจุดนั้นเลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเท่าเทียมแล้วเพราะว่าสิ่งนี้ค่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นก่อเกิดให้เกิดการเรียกร้องต่างๆให้
อ่า
LGBTQ นั้นได้มีสิทธิ์ในสังคมมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ครับผมเห็นไหมที่พี่ถามคำถามนี้ไม่ได้หรอกสมรสเท่าเทียมพี่อยากถามว่า สวยขนาดนี้โสดหรือไม่โสดเผื่อทั้งคนดูเขาอยากจะ สวยจังเลยฟุกเนี่ยโสดอยู่หรือเปล่าหรือมีแฟนแล้วเราจะอกหักไหมเนาะอะไรอย่างงี้มีแฟนหรือยังครับน้องฟุก
สำหรับฟุกก็มีคนคุยค่ะแต่ว่า
เออ
<laughs> มีคนคุยค่ะแต่ก็ในเรื่องของขั้นในอนาคตลิงก็ต้องลองดูใจกันก่อนค่ะพี่ชาย
อืม เกณฑ์ในการคัดเลือก
เกณฑ์การคัดเลือกก็คือความเข้าใจกันแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันค่ะ
เออไม่เน้นแบบว่าต้องหล่อสูง180
ไม่เน้นค่ะพี่ชาย
เออ <laughs> อ่ะน้องปั๊มบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ยังโสดสนิท
เออ
สนิทแบบสนิทเลยแต่ก็เปิดใจอยู่นะคะ
เออนะครับรายการเราก็หาคู่กันทางนี้แหละอ่ะน้องเบลละลูก
ค่ะตอนนี้ก็โสดค่ะโสดสนิทเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ยังเปิดรับหนุ่มตาขีดอยู่นะคะ
เออสรุปแล้วก็คือทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับสวยโสดสดทีมงานตากล้องแอบยิ้ม <laughs> อ่ะทีนี้บนรายการ MayaIdol นะครับอย่างที่พี่ชัยจะสัมภาษณ์ทุกๆครั้ง ไอดอลที่เราชื่นชอบมีใครเพราะอะไรครับ
ค่ะสำหรับตัวฟุกเองไอดอลของฟุกก็จะเป็นพี่เอสมอนค่ะกันวราแก้วจีนนะคะ
อืม
มีซิฟฟานี่นะคะ Thailand 2018 แล้วก็ First Runner Up นะคะ
อืม
Miss International Queen 2019 ค่ะเพราะว่าพี่เอสมอนเนี่ยถือว่าเป็น Transgender ที่สามารถเป็นผู้นำให้กับ
อืม
New Generation ที่สามารถ ขับเคลื่อนสังคมให้ได้แล้วก็สามารถเป็นตัวแทนหรือเป็นกระบอกเสียงในด้านต่างๆของกลุ่ม LGBTQ+ ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากพี่เป็นพี่วันนี้ปลื้มนะเออรับเป็นน้องสาวเป็นลูกสาวเลยอ่ะน้องปั๊มล่ะครับ
ค่ะ
ของปาล์มก็จะเป็นฝั่ง international นะคะเป็นคุณอเล็กคอนสตานีค่ะ
ครับ อ่า
เป็นนางแบบ Victoria's Secret ที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศค่ะ
อืม
เขาปาล์มรู้สึกว่าเขาแบบสร้าง Impact ให้สาวข้ามเพศหรือสาว trans มากๆค่ะ เพราะว่า ปามก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนแรกหรือเปล่า แต่เขาเป็นคนที่ได้เดินเวที
อ่า
Victoria's Secret แล้วก็ดังมากๆในช่วงนี้ แล้วก็กำลังบูมในวงการนางแบบมากๆค่ะ
นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ เหล่า LGBTQ+ หลายๆคนเลยทีเดียวเนาะพี่ชัยก็เพิ่งทราบเหมือนกันเนี่ยพอได้คุยกับน้องๆเราก็ได้รับความรู้ดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยแล้วน้องเบลล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะของหนูก็เป็น <coughs> พี่ปีใหม่ค่ะมิสทิฟฟานี่เพราะว่าพี่ปีใหม่อะค่ะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายหนูตรงที่ว่าพี่เขากลับมาประกวดตั้งหลายรอบกว่าจะได้เป็นผู้ชนะในเวทีมิสทิฟฟานี่อะค่ะมันก็เปรียบเสมือนหนูที่แบบว่าต่อสู้มาหลายครั้งก่อนจะได้แบบว่าความสำเร็จแต่ละครั้งก็ต้องต่อสู้หลายอย่างฝ่าฟันแต่พี่ปีใหม่ก็คือทำได้และอีกอย่างก็คือเป็นตัวอย่างให้กับ
อ่า อืม อืม
ชาว LGBTQ ทุกคนรวมถึงพี่ๆทุกคนนะคะได้เห็นว่า LGBT เราก็สามารถทำอาชีพที่เป็นแอร์โฮสเตสได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆค่ะใช่มันก็เกิดความเท่าเทียมกัน
อืม ครับ นะสุดยอดมากๆนะครับทีนี้เรามีไอดอลของเราแล้วแล้วถ้าวันนี้เราเป็นคนดังแล้วเราเป็นถึง Miss Angie Beauty Queen เนี่ย เราคิดว่าเราเป็นไอดอลให้ คนอื่นในด้านใดได้บ้างเอออ่ะคนแรกอะ
ถ้าถามปุ๊บก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของด้านการทำงานค่ะ
อืม
ฟุกมั่นใจนะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรเช่นในตอนนี้ค่ะฟุกเป็นเลขาศัลยแพทย์
อืม
นะคะแล้วก็สามารถมีความมั่นใจ สามารถเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ภาคภูมิใจในตัวของตัวเองทำงานให้เต็มที่และสังคมก็จะยอมรับเราเหมือนที่ตอนนี้ค่ะ ในสังคมการทำงานก็ยอมรับฟุกมากขึ้นแล้วก็ภายนอกก็ยินดีแล้วก็ยอมรับฟุกมากขึ้นค่ะ
โอ้โหสุดยอดความเป็นไอดอลนะครับนี่ก็คือไอดอลอีกหนึ่งท่านนะสำหรับวันนี้อ่ะแล้วน้องปั๊มล่ะครับ
ก็ของปามก็จะเป็นความพยายามแล้วก็ความไม่ย่อท้อค่ะ
อืม อืม
ก็ถ้ายกตัวอย่างเลยก็คือตัวเองที่เห็นง่ายๆเลยก็คือปีที่แล้วที่ปามมาประกวดก็คือ ได้เข้ารอบแค่ top 15 คนของแมงจีแต่ปีนี้ด้วยความที่
อืม อืม
ปามมีความพยายามแล้วก็ปาม มุมานะแล้วก็ไม่ท้อค่ะปามก็เลยได้ เข้ามาอยู่ใน top 5 แล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้ค่ะ
ครับผมความไม่ย่อท้อนะครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเนาะแล้วน้องเบลล่ะครับ
ของเบลก็เป็นเรื่องความพยายามกับการพัฒนาตัวเองค่ะก็ยกตัวอย่างตัวเองเหมือนกันค่ะเพราะว่าการที่หนูกว่าจะมายืนณจุดนี้นะวันนี้ค่ะต่างก็เคยล้มเหลวมาก่อนเคยแบบว่าเจ็บ
อืม อืม
ปวดมาก่อนทางด้านความฝันนี้ทั้งโดนแบบว่าคำวิจารณ์โดนให้คนแบบเบี่ยงไปทางอื่นไหมทางนี้ไม่ใช่คำแบบทางของเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเจอ
อืม อืม
อะไรต่างๆนานาจนทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราฟังเสียงตัวเองแล้วก็กลับไปสังเกตสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตอะค่ะยอมรับในจุดนั้นนะคะแล้วพัฒนามันก็จะทำให้คุณมายืนอยู่จุดนี้เหมือนที่เบลมายืนทุกวันนี้ค่ะ
ครับผมชอบจังเลยกับประโยคที่ว่าฟังเสียงตัวเองเนี่ยจริงๆนะคนเราบางทีเราล้มเหลวเพราะไม่ใช่ตัวเราหรอกนะเพราะเราฟังคนอื่นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนเรามีความรู้สึกว่า toxic ในตัวเองไปโดยอัตโนมัติต่อไปนี้ไม่ต้องฟังเสียงใครฟังเสียงตัวเองแล้วสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอ่ะช่วงท้ายแล้ว
เสียงตัวเอง
อยากจะให้ฝากช่องทางติดตามติดต่อเผื่อใครได้ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับ อยากเป็นแฟนคลับน้องฟุ๊ก
ค่ะ
แฟนคลับน้องปั๊มแฟนคลับน้องเบลนะครับ บอกช่องทางติดต่อ Facebook IG TikTok พูดได้หมดเลยอ่ะเชิญเลยครับ
ได้ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของฟุกนะคะ Facebook นะคะก็ฟุกนะคะนัทนัชชานะคะภาษาอังกฤษนะคะฟุกนะคะ OOK นะคะนัทนัชชาเลยค่ะแล้วก็ทาง Instagram นะคะฟุกิโกะค่ะแล้วก็ทาง TikTok นะคะก็ช่อง Story ฟุกภาษาไทยเลยนะคะฝากติดตามฟุกด้วยนะคะมีข่าวสารอัปเดตอยู่มากมายเลยนะคะแล้วก็สามารถพูดคุยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ
คนต่อไปครับ
ก็ของปั๊มก็จะเป็นทาง Instagram นะคะ pump_ptrp ค่ะ แล้วก็ Facebook กับ TikTok เป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะปั๊มภัทรธิดาภาษาอังกฤษค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับเบลนะคะก็ Facebook นะคะก็จีรยาดาวรพัฒน์กิติยกุลภาษาอังกฤษนะคะส่วน IG ก็เป็น bella_dwgx ค่ะส่วน TikTok ก็ชื่อ Piglet นะคะเข้าไป search ชื่อ Piglet แล้วก็ใส่อีโมจิหมู2ตัวเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องทางการติดตาม Miss Angie Beauty Queen ของเราด้วยนะคะทางช่องทางแฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะเราจะมาอัปเดตข่าวสารการดำเนินการออกงานของผู้เข้าประกวดเราต่างๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ
ครับผมก็สามารถติดตามน้องๆเหล่านี้นะครับ หรือไม่ก็ง่ายที่สุดเพจ Miss Angie Beauty Queen นะครับ
มี IG ใช่ค่ะ
อ่ะปิดท้ายรายการ อยากให้น้องฟุกเป็นตัวแทนนะครับ
น้องฟุกค่ะ
พูดขอบคุณเวทีประกวด แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและคอยชื่นชมเวที Miss Angie Beauty Queen ครับ
ได้ค่ะสำหรับตัวฟุกเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเวที Miss Angie Beauty Queen นะคะก็แม่แอนจี้นะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนให้กับองค์กร Miss Angie Beauty Queen นะคะก็ตลอดระยะเวลา 6 ปีเนี่ยฟุกเห็นถึงการพัฒนานะคะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของแม่แอนจี้ที่ทำผลงานนะคะแล้วก็ปั้นเด็กนะคะที่มีความฝันคนหนึ่งแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับเด็กคนนั้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและฟุกก็ภาคภูมิใจมากที่ได้มายืนณจุดๆนี้อยากให้ทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเราอยู่นะคะฝากติดตามพวกเราในปีต่อๆไป New Generation หลังๆก็จะมีตัวตนในสังคมมากขึ้นฝากทุกคนติดตามตลอดไปด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณน้องๆทั้ง 3 คนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่มีคุณภาพในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับพี่แองจี้นะครับเจ้าของเวที Miss Angie Beauty Queen มากๆนะครับที่ พาน้องๆมาพูดคุยแล้วก็ได้ สัมภาษณ์ทัศนคติกันนะครับ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ